เป็นข้าราชการ พอเข้าไปเป็นข้าราชการ
มีอยู่สามคลิป
เข้าไปแล้วก็ถูกกดขี่กดนู่นกดนี่เยอะแยะมากมายทั้งเงินเดือนทั้งศักดิ์ศรีนู่นนี่นั่นถูกนายที่อยู่ชั้นสูงกดลงมาเรื่อยๆและถามว่านักเรียนเลือกได้ไหม บางคน จะบอกว่าบางคนรู้ตัวเองว่าชอบอะไรตอนเรียนมหาวิทยาลัยปี2พอรู้ตัวเองเกิดทำยังไงครับซิ่วไปเรียนครับแล้วถามว่าไอ้เวลา2 ปีที่เขาต้องเสียค่าเทอมเสียอะไรเงี้ย มันเพื่ออะไร ที่เขาจะต้องซิ่วไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไปจ่ายค่าใช้จ่ายใหม่ทั้งหมดทั้งค่าเทอมค่าสอบค่าหน่วยกิตทั้งหลายแหละเขาเสียเพื่ออะไร ถามอย่างนี้ จะบอกว่าการศึกษาไทยการเรียนการสอนของการศึกษาไทยไม่ได้สอนให้เด็กสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ลองดูนะครับว่าโจทย์เรื่องเดียวกันแต่คนละรูปแบบทำไมนักเรียนทำไม่ได้เพราะนักเรียนไม่เข้าใจ ว่าเรื่องนี้มีสูตรการหาว่าอะไรไม่เข้าใจว่าแบบเนี้ยเจอแบบเนี้ยเรื่องเดียวกันต้องประยุกต์ต้องปรับยังไง แค่นี้สมมุติว่า โจทย์ข้อนี้คำตอบคือ10สูตรบอกว่า สอนมาให้5 บวก 5ได้10โรงเรียนสอนแค่นี้ แต่ไม่สอนว่ามันมีวิธีอื่นไหมแล้วจะทำยังไงให้มันได้10โรงเรียนไม่สอนพอเด็กไปเจอ แบบเดียวกัน เด็กไม่สามารถทำได้ เด็กไม่รู้ว่า6 บวก 4คือ10อันนี้ยกตัวอย่างนะครับเด็กไม่สามารถทำความเข้าใจได้ว่า2 บวก 8เท่ากับ10ได้เหมือนกันเด็กไม่สามารถทำได้ นี่คือช่องว่างของการศึกษาแล้วการศึกษาไทยอย่าคิดว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ถามว่ามายืนตรงนี้ผมมาเคยเคลื่อนไหวทางการศึกษาถามว่าทำไมต้องมายืนเวทีตรงนี้ถามว่าทำไมต้องมายืนอยู่ตรงจุดนี้เพราะการศึกษามันก็เกี่ยวกับการเมือง หลายคนจะถามว่ายังไง ลองดูนะครับว่าการที่กระทรวงศึกษาธิการจะเปลี่ยนอะไรก็ได้จะเปลี่ยนหนึ่งอย่าง ต้องผ่านการเห็นชอบของครม.ครม.คือคณะรัฐมนตรีมันก็คือพวกรัฐบาล แล้วแบบนี้มันจะไม่ให้เกี่ยวข้องกับการเมืองได้ยังไง เอางี้ครับผมขอถามเป็นคำถามสุดท้าย มีลูกหลานใครที่เรียนพิเศษไหมครับ หรือนักเรียนนักศึกษามีใครที่เรียนพิเศษไหมครับ มีนะครับมีนะครับ ใครมียกมือครับใครมีนอกจากนี้ยกมือครับ ผมอยากจะถามว่าเรียนเพื่ออะไร ถามว่าเรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อทำข้อสอบได้ จะได้เกรดดีๆ แล้วเกรดดีๆเอาไปทำอะไร สงสัยไหมครับว่าเกรดดีๆไปทำอะไร นอกจากจะเกรดดีๆแล้วไปสมัครงานได้งานดีๆ นั่งในห้องหรูนั่งในห้องแอร์เย็นๆ แล้วถามว่าเด็กที่ได้เกรดไม่ดีแต่เขามีความสามารถอื่นล่ะ อุ้ย อุ้ย ทำไมอยากจะถามมากเลยราชภัฏผิดอะไร ทำไมอ่ะจะบอกว่าถ้าคุณเหยียดราชภัฏนะ ราชภัฏคือมหาลัยที่ขึ้นชื่อเรื่องครู รู้ไหม ถ้ามึงเหยียดราชภัฏมึงเท่ากับเหยียดครู ที่ สอนมึงมา แล้วจะบอกว่ากระบวนการคัดเลือกครูนะ เด็กไม่ถูกล้างสมองเด็กส่วนหนึ่งถูกล้างสมองจากหลักสูตรและอีกส่วนหนึ่งเด็กถูกล้างสมองจากครู แล้วถามว่าครูถูกล้างสมองจากอะไรก็หลักสูตรครูศาสตร์หลักสูตรที่เรียนมา นั่นแหละครับ มันต่อเป็นทอดๆเป็นระบบเป็นระบบ แล้วถามว่าจะแก้ต้องแก้ตรงไหนบอกเลยครับว่าการศึกษาไทยไม่ควรปฏิรูปการศึกษาไทยย้ำนะการศึกษาไทยการศึกษาไทยควรปฏิวัติไปเลย มันเหมือนต้นไม้ที่ตายแล้วใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่รดน้ำเท่าไหร่มันก็ไม่ขึ้น นอกจากมึงจะขุดออกแล้วปลูกต้นใหม่ลงไป แค่นั้น แล้วไม่ต้องเอารัฐมนตรีเอาข้าราชการในกระทรวงศึกษาธิการที่แม่งปัญญาอ่อนที่แม่งโคตรไดโนเสาร์เข้ามาบริหารงานอีกนะ พอถ้าเข้ามามันก็ตายเหมือนเดิม แล้วถามว่าจะบอกว่า ทุกท่านอย่าใช้คำว่าปฏิรูปให้ดีขึ้น ทุกท่านอย่าใช้คำว่าปฏิรูปให้ดีปฏิรูปให้ดีมากโปรดใช้คำว่าปฏิรูปให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่าถ้าวันนี้เราเปลี่ยนระบบการศึกษาได้เราเปลี่ยนการเมืองได้ เรามั่นใจไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะไม่มีปัญหา เพราะทุกอย่างเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกอย่างเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไปแม้แต่ความคิดคนแม้แต่ร่างกายเราเองก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ระบบเหล่านี้ไม่ควรจะหยุดอยู่กับที่มันควรที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ พัฒนาต่อไปทุกวินาทีทุกนาทีทุกวันทุกปี พัฒนาไปเรื่อยๆโดยไม่มีวันหยุด แต่ก็มีไดโนเสาร์ พวกที่แม่งนั่งอยู่ในสภานั่งอยู่ใน กระทรวงศึกษาธิการพวกนี้ ที่เข้ามาหยุดการพัฒนาของระบบการศึกษาไทย แล้วดึงการศึกษาไทยให้แม่งถอยลง บอกเลยว่าถ้าเราไล่คนพวกนี้ออกได้แล้วนำคนที่มีความคิดทันสมัยความคิดก้าวหน้าเข้าไปได้ วันนั้นแหละครับการศึกษาไทยจะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มั่นใจไม่ได้ว่าคนที่เข้าไปนั้น ในอีก10-20 ปีข้างหน้าเขาจะพัฒนาต่อแบบนี้หรือเปล่า เพราะหนึ่ง เขาอาจจะไม่สามารถ ปรับความคิดของเขาให้ทันสมัยในอีก10-20 ปีข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นนะเมื่อถึง10-20 ปีข้างหน้าเราก็ต้องเปลี่ยนคนเข้าไปใหม่ มันต้องเป็นวงจรมันต้องเป็นระบบแบบนี้ ไม่ใช่อยู่ที่นี่แล้วอยู่เป็น10-20 ปี30 ปีแต่ความคิด เหมือนเดิมความคิดเหมือนกับ20 ปีที่แล้ว แล้วจะหาอะไรมาพัฒนา แค่นี้ครับ สรุปคือ การศึกษาไทยไม่ได้สอนให้เด็กพัฒนาตัวเองแต่สอนให้เด็ก เหมือนกันเหมือนกันยังไง ลองคิดดูนะครับเขานิยามครูว่าเป็นแม่พิมพ์ของชาติ ในเมื่อแม่พิมพ์ของชาติแม่พิมพ์เป็นรูปแม่พิมพ์เป็นรูปตัว A แล้วลูกพิมพ์อ่ะแล้วตัวที่พิมพ์ลงไปอ่ะจะกลายเป็นตัว B ตัว C ได้เหรอมันก็ต้องเป็นตัว A แบบนั้น มันก็ต้องเหมือนกัน นี่คือระบบการศึกษาไทย นั่นแหละครับผมอยากจะฝากว่า อยากจะฝากไปถึงผู้ปกครอง พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มีลูกมีหลาน ผู้ใหญ่ฝากบอกว่าการศึกษาไทยทำให้เด็กเครียดครับ ทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าอันนี้มาจากการศึกษาไทย ในเมื่อวันที่เขาไม่เหลือใคร โปรดฟังเขานะครับในเมื่อ ท่านอาจจะเห็นว่ามันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆสำหรับท่านแต่มันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับนักเรียนสำหรับเด็กสำหรับเยาวชนผมอยากจะบอกว่าท่านฟังเขาเถอะครับ รับฟังเขา ถึงท่านอาจจะช่วยอะไรไม่ได้ท่านฟังเขา แล้วเขาอยากจะเรียนอะไรเขาอยากจะทำอะไร ให้เขาได้ลองทำให้เขาได้ทำให้เขาได้เรียนอย่าไปปิดกั้นความคิดเขา ในเมื่อเขาได้ลองทำ ถ้ามันไม่ดีเขาจะเรียนรู้ได้ครับว่ามันไม่ดี ในเมื่อทำไปแล้วมันผิดเขาจะสามารถเรียนรู้ได้ครับว่ามันผิด ผมฝากไว้แค่นี้ครับเข้าใจเด็กเข้าใจเยาวชน แล้วเยาวชนจะเข้าใจตัวเองขอบคุณครับ
ขอเสียงตบมือให้กับน้องฟิลหน่อยจ้า สิ่งที่พวกคุณได้ยินไปคืออะไร สิ่งที่คุณได้ยินไปคือ เด็ก กำลังรู้สึกว่าถูกกดทับชีวิตตัวเอง ถูกกำหนดชีวิตตัวเองใช่หรือไม่ และกำหนดไม่ได้มาจากบุพการี แต่มาจากระบบรัฐบาลหรือการศึกษาของไทยเองหรือเปล่า วันนี้ดิฉันมีเรื่องอยากจะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบ ก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงใครทำบัตรจอดรถหายนะคะ หมายเลขรถทะเบียน 6219 รับที่ทางด้านของกองอำนวยการด้านหน้านี้นะคะ ค่ะและเรามีบริการสำหรับผู้ที่อยากฟังว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ มีทางด้านของลูกชิ้นนะคะอยู่ด้านหลังดิฉันและน้ำดื่มอยู่ทางด้านขวาด้านซ้ายมือนะจ๊ะสามารถมารับได้ฟรีค่ะ โอเค วันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ วันนี้ทุกท่านทราบไหมคะ แม่เพนกวิน แม่ไหม แม่ไผ่ และอาจารย์ของน้องไมายได้ทำการรวบรวมความกล้าและทำจดหมายเข้าไปพบสถานทูตอเมริกา สถานทูตยุโรปขอโทษค่ะสถานทูตยุโรปหรือ EU